รู้หรือเปล่าว่าแทบทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟฟ้า การขนส่งสินค้า หรือแม้กระทั่งการใช้กระดาษ หรือที่เราเรียกรวมๆกันว่าเป็นการใช้พลังงานใช้ทรัพยากรในองค์กร กิจกรรมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศในแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัว และนั่นเองก็คือสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า global boiling หรือว่าภาวะโลกเดือด โดยจากรายงาน Climate Risk Index 2025 ประเทศไทยถูกจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ 30 สำหรับประเทศที่เสี่ยงสูงด้านสภาพภูมิอากาศระยะยาวจากประเทศทั่วโลก ซึ่งจากภาวะโลกเดือดที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน มนุษย์ทุกคนและทุกองค์กรกำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่ และการลดคาร์บอนก็ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่นี่คือทางรอดของธุรกิจในระยะยาว ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เราจะได้ยินคำว่า Net Zero หรือว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์กันมากขึ้น ซึ่งไม่ได้เป็นแค่คำที่องค์กรทั่วโลกพูดถึงเท่านั้น แต่สิ่งนี้คือเป้าหมายในการทำธุรกิจ ซึ่งประเทศไทยเองก็มีเป้าหมายที่จะก้าวเข้าสู่ Net Zero ในปี 2065 เพราะนี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทุกองค์กรต้องรับมือ และพยายามแก้ไขปัญหาให้ได้ ทีนี้คำถามก็คือว่าองค์กรของเราอยู่ตรงไหนบนเส้นทางนี้ แล้วเอาเข้าจริงๆ เราจะรู้ได้ยังไงว่าองค์กรของเรานั้นปล่อยคาร์บอนไปเท่าไหร่ เราจะวัดการปล่อยคาร์บอนยังไง หรือว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน และมากกว่านั้นมันมีเครื่องมืออะไรที่จะมาช่วยให้องค์กรในประเทศไทยก้าวเข้าสู่ Net Zero ได้อย่างแท้จริง วันนี้เราจะพามารู้จักเทคโนโลยีจากคนไทยที่จะมาไขคำตอบของทั้งหมดเลย เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่ PTT Digital นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้าน Digital Solution ที่พัฒนาเครื่องมือที่เรียกว่า GAIA ZERO แพลตฟอร์มจัดทำบัญชีคาร์บอนสำหรับวิเคราะห์และบริหารจัดการข้อมูลด้านคาร์บอน เพื่อให้องค์กรไทยรู้จักสถานะคาร์บอนของตัวเอง และเริ่มต้นวางแผนลดคาร์บอนได้อย่างเป็นระบบ
ผมบอยตจวิน Product and Software Automation Manager บริษัท PTT Digital
พี่บอยครับบอยเริ่มต้นอย่างนี้ ก็คือว่าเราเนี่ยรู้จัก PTT Group กันอยู่แล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่อยากรู้มากกว่านั้นคือ PTT Digital คืออะไรทำอะไร แล้วก็มีบทบาทอะไรใน PTT Group บ้างครับ
ครับก็บริษัท PTT Digital เราเนี่ยเป็นบริษัท IT Arm นะครับในกลุ่ม PTT ซึ่งเราให้บริการในเรื่องของ IT Management นะครับในทุกๆมุมมองเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของInfrastructure นะครับ Application หรือแม้แต่ New Innovation ต่างๆ รวมถึงเรื่องของ Customer Service หรือ Operation Support เพื่อ support กลุ่มปตท.ในทุกๆบริษัท ไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำหรือปลายน้ำนะครับเพื่อความยั่งยืนของกลุ่ม PTT ทั้งหมด
เวลาเราพูดถึงคำว่าความยั่งยืนหรือ sustainability เนี่ยฮะเอาเข้าจริงแล้วเวลาที่แต่ละองค์กรพูดสิ่งนี้กันนะมันก็จะมีคำว่า net zero ด้วย
ใช่ครับ
การจะไปทำสิ่งนั้นหรือจะไปให้ถึงเป้าหมายแบบนั้นนะฮะ PTT Digital ก็มีส่วนในการทำสิ่งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มีครับ จริงๆ PTT เราทำในหลายมุมมอง คราวนี้เวลาเราพูดถึงความยั่งยืนเนี่ยความยั่งยืนก็จะมีอยู่หลายโดเมน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนนะครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของการเงินหรือว่าอะไรต่างๆ ซึ่ง Net Zero เนี่ยเป็นมุมมองหนึ่งหรือเป็น dimension หนึ่งของความยั่งยืน พูดถึงเรื่องของการที่เราจะลดการปล่อยคาร์บอนเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญของประเทศ แล้วก็เป็น key หลักๆ ของกลุ่มปตทที่ต้องทำให้สำเร็จหรือต้อง achieve ให้ได้ในเวลาที่กำหนดตามนโยบายของทางรัฐบาล
เรารู้แล้วว่า PTT Digital เนี่ยจับเรื่อง tech เป็นเรื่องเทคโนโลยีเป็นเรื่อง
ครับ
IT และก็จับในเรื่องของความยั่งยืนด้วย แล้วไปทำในส่วนไหนที่เป็นเหมือนกับเครื่องมือหรือว่า solution อะไรที่ไปช่วยเหลือทำให้แต่ละองค์กรหรือแม้กระทั่งตัวอย่างปตทเองเนี่ยฮะไปสู่ความเป็น Net Zero บ้าง
สิ่งที่เราในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการในด้านเทคโนโลยีในกลุ่มปตทสามารถจะช่วยทุกคนในกลุ่มรวมถึงภายนอกกลุ่มได้เช่นกัน ก็คือการที่เราเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการเขาเรียกว่าบริหารจัดการการปล่อยพวกมลภาวะที่ทำให้เกิดคาร์บอนหรือจะเป็นเรื่องของ greenhouse gas จริงๆที่หลักๆจะเป็นของ greenhouse gas เป็นหลักไม่ใช่แค่คาร์บอนอย่างเดียว เราก็เลยทำเรื่องของ solution ที่เป็นแพลตฟอร์มในการที่จะช่วยเก็บข้อมูลช่วยการ analytics นะครับช่วยให้เราสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายในการเป็น net zero ได้ในเวลาที่เรากำหนด
คือจริงๆเวลาเราบอกว่าแต่ละองค์กรต้องลดการใช้คาร์บอนลงต้องไปถึงเป้าหมาย Net Zero มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการ ใช้กระดาษให้น้อยลง มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการ ดับไฟให้ไวขึ้นใช่ไหมครับพี่บอยกำลังจะบอกเราว่าจริงๆมันมีการจัดการในหลายมิติมากเลย
ใช่ ใช่อย่างธุรกิจแต่ละธุรกิจก็มีวิธีการทำธุรกิจไม่เหมือนกันก่อนคนบางคนอาจจะอยู่ต้นน้ำผลิตนะครับกลางน้ำขนส่งหรือปลายน้ำในการที่จะขายของซึ่งกิจกรรมในธุรกิจต้นกลางปลายเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นพอการที่เราจะมาดูว่าธุรกิจไหนปล่อยคาร์บอนแบบไหนหรือว่าปล่อย greenhouse gas ประเภทไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจนั้นน่ะเราทำที่ต้นน้ำกลางน้ำหรือปลายน้ำเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามีมุมมองวิธีการ handle ธุรกิจที่เราเชื่อว่าน่าจะ ทำแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วให้คนภายในกลุ่มเราเนี่ยสามารถจะใช้แพลตฟอร์มพวกนี้ให้เกิดประโยชน์ได้
ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้ก็คือ GAIA ZERO
ถูกต้องครับ
มันคืออะไรฮะเราได้ยินมาบอยเข้าใจว่าเราเนี่ยดูในสื่อแล้วใครที่อยู่ในวงการความยั่งยืนหรือแม้กระทั่งธุรกิจทั่วๆไปก็เริ่มได้ยิน GAIA ZERO แต่เข้าจริงมันคืออะไรแล้วมันก็จะช่วยเราจัดการเรื่องคาร์บอนได้ไงบ้างครับ
คือ GAIA ZERO เนี่ยเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่อยู่ในซีรีส์ของ PTT Digital ที่ให้บริการในกลุ่มและนอกกลุ่มทำเรื่องของ Supply Chain Management ซึ่งจริงๆแล้วคำว่า Net Zero เนี่ยคือการที่เราต้องควบคุมทุกๆกิจกรรมมันไม่ใช่แค่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคือมันต้อง support ในทุกๆกิจกรรมไม่ว่าคุณจะเดินทางขึ้นเครื่องบินคุณใช้เครื่องบินยี่ห้ออะไร flight ไปไหน คาร์บอนเท่าไหร่บิน
อ๋อ
18 ชั่วโมงต่อกี่ hop คือมันคือการที่คุณต้อง connect all the information มาเพื่อจะรวบรวมว่าเราผลิตคาร์บอนเท่าไหร่ในการดำเนินธุรกิจ
แปลว่าต้องเก็บ Data ทุก Data เลย แล้วเอามา analyze แล้วก็เอามาดูว่าเราจะลดมันได้อย่างเป็นรูปธรรมยังไงบ้าง
ใช่ครับ กิจกรรมอะไรที่เราดำเนินธุรกิจอยู่แล้วมันปลดปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่
อืม
ซึ่ง GAIA ZERO เนี่ยคือสิ่งที่เรามองว่าในเมื่อเราสามารถที่จะเห็น supply chain flow จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้ เราก็สามารถจะติดตามว่ากิจกรรมในการ
อืม
flow เนี่ยมันปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ เราจะทำยังไงให้ supply chain เรามันเป็น
โอเค
zero emission
แต่ถ้ามุมบอยนะก็คือฟังมาแบบนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าใช่สินี่คือปตทด้วยความที่เป็นอาณาจักรธุรกิจใหญ่เราทำสิ่งเหล่านี้ได้แต่ถ้าเราเป็นองค์กรที่อาจจะไซส์เล็กกว่านี้หน่อยหรือว่าอยู่ในไม่ว่าจะอยู่ใน supply chain แบบต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอะไรเงี้ยครับถ้าอยากจะไปให้ถึง Net Zero คำแนะนำเริ่มต้นสำหรับ บอยคืออะไรดีฮะ
Journey ที่ถ้าคุณต้องไปคุณต้องรู้อย่างแรกว่าคุณอยู่ที่ไหนก่อน ฉะนั้น baseline อย่างแรกคือต้องรู้ว่าเราทำกิจกรรมอะไร แล้วเราทำก๊าซ emission ออกไปไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนนะครับมีเทนโพรเพนอะไรพวกนี้เท่าไหร่
อ่า
ซึ่งเป็น greenhouse gas เท่าไหร่
อืม
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เริ่มต้น จุดนี้เป็นจุดที่ผมมองว่าสำคัญ แล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราปีที่เราคิดขึ้นมาครับมันทำเพื่อกลุ่มใหญ่ก็จริง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สามารถที่จะ apply ในสเกลที่เล็กได้ เนื่องจากว่ากิจกรรมนี้จริงๆแล้ว ต้องยอมรับว่ามันเกิดจากใครที่มีการผลิต
อืม
การใช้พลังงานไฟฟ้า ใครที่มีรถ เราก็เก็บข้อมูลหมด แปลว่าจริงๆแล้วเริ่มต้นจากการที่หาว่าเราอยู่ที่ไหน เราปลดปล่อยเท่าไหร่ GAIA ZERO จะเป็นสิ่งที่เราสามารถจะเอาเป็น tool ช่วยได้ ในการเริ่มต้น ถ้าเกิดเราไม่อยากเก็บข้อมูลที่เป็น manual นะครับใช้คนทำจดมือ ตรวจสอบได้ไหมว่าถูกผิด GAIA ZERO มี process ในการที่จะควบคุมกระบวนการในการเก็บข้อมูล เพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ในอนาคต
อย่างนี้ฮะเพราะว่ามีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันที่ก็อยากขอมุมมองจากพี่บอยก็คือว่านอกจากที่เราจะทำเรื่องของการลดคาร์บอน emission อะไรพวกนี้เป็น net zero แล้วเนี่ยนอกจากที่จะทำให้ถึงเป้าหมายเพื่อเรื่องสิ่งแวดล้อมเอาเข้าจริงการทำสิ่งนี้มันไปเพิ่มเรียก advantage หรือว่าข้อได้เปรียบทางธุรกิจด้วยมันมีมุมนี้ด้วยฮะ
คือมุมนี้ของเรื่องการทำ Carbon Zero มันทำให้เรากลับไป revise ใน activity สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบก็คือมันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว เช่น สมมุติว่าทางบริษัทเราเนี่ยทำกิจกรรม A ผลิตคาร์บอน
อืม
10 unit ถ้าเราอยากจะลด 10 unit ให้เหลือ 9 8.5 คำถามคือเราต้องกลับไปรู้แล้วว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นเราจะทำ improvement ด้วยวิธีการอย่างไร แปลว่าธุรกิจอะไรที่ทำ Net Zero คุณจะถูก revise กระบวนการ process ในการทำงานเป็นคอนเซ็ปต์ที่ทำให้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นในทุกๆปี
เลยทำให้การ scale business มัน
มันง่ายขึ้นและมัน
และต้นทุนถูกลงด้วย
ถูกลงได้กำไรเพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือนี่คือ culture ที่สร้างความยั่งยืน
คือในแง่หนึ่ง cost เนี่ย มันดีกว่าอยู่แล้วแต่ performance ไม่ตกด้วยใช่ไหมเพราะว่าเทคโนโลยีมันก็อัปเดตเรื่อยๆ
ถูก ซึ่งจริงๆด้วยปัจจุบันการแข่งขันในโลกใบนี้มันเริ่มมีวิธีการมีกลยุทธ์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่ากำแพงทางภาษี
อืม
นะครับ
อืม
เรื่องคาร์บอนอย่างเงี้ยบางประเทศอาจจะเริ่มมีการตั้งกำแพงทางภาษีทางคาร์บอนว่าถ้าขึ้นภาษี ฉะนั้นมันเป็นการทั้งทำให้เราสามารถที่จะอยู่บนการแข่งขันในระดับนานาชาติได้ทำให้เรา
อืม
improve ตัวเองดีขึ้น
อืมอืมอืม ทีนี้กลับมาที่ตัว GAIA ZERO เนี่ยฮะอยากรู้ว่าถ้าองค์กรแต่ละองค์กรเอา GAIA ZERO ไปใช้แล้วเนี่ยเขาจะเอาไปเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มอื่นหรือว่าไปเชื่อมต่อกับตัวระบบที่เขามีอยู่แล้วมันเป็นภาพประมาณไหนครับพี่บอย
GAIA ZERO เนี่ยมีวิธีการหรือมีเขาเรียกว่าเป็น interface นะครับในการเชื่อมต่อกับระบบที่เกี่ยวกับพลังงานและการขนส่ง เช่น จะมีใครใช้รถเท่าไหร่ ใช้น้ำมันเท่าไหร่ ใช้น้ำมันชนิดอะไร พวกนี้ถ้าเกิดสามารถแพลตฟอร์มต้นทางที่มีอยู่แล้ว
อืม
ให้ข้อมูลกลับมาได้ ข้อมูลที่ต้องเคยกรอกเป็น manual ก็สามารถไหลเข้ามาได้เป็น real time
อา
ซึ่งอันนี้เป็นคอนเซปต์ที่ GAIA ZERO ถูกผลิตขึ้นมาต้องใช้ว่าตั้งแต่ต้นด้วย keyword นี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันถูกผลิตมาดีไซน์มาเพื่อให้เอาระบบของแต่ละแผนกเข้ามาเชื่อมต่อ
เออ เออ
ไม่ว่าจะเป็นระบบขนส่ง
อ๋อ
ระบบจัดการพลังงาน ระบบผลิต
อืม อืม
นะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ทางดิจิตอลเนี่ยเราก็มีแพลตฟอร์มที่ให้บริการแบบนี้เราถึงคิดว่าถ้าเราจะทำเราก็คิดว่าเราทำยังไงให้ง่ายที่สุด
อ้อ
เร็วที่สุด ประหยัดที่สุด
อาๆๆ
และก็ performance ดีที่สุด หมายถึงคุ้มค่ากับการลงทุนหรือใช้งานในอนาคตได้ง่ายที่สุดทำให้ช่วยการเชื่อมต่อได้ง่าย
ถ้างั้นก็แปลว่าองค์กรไหนที่อยากจะไปให้ถึง Net Zero เนี่ยเริ่มต้นรู้ก่อนว่าตัวเองอยู่ตรงไหนและเอาให้ชัดว่ามีการเก็บข้อมูลด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับคือบางองค์กรบอกว่าอยากจะไปเช่นนะครับอยากจะ
ใช่ครับ
Big Data อยากจะ AI แต่การเก็บข้อมูลเบื้องต้นอาจจะยังไม่ผ่านเลย อาอันนี้มีปัญหาแล้ว
อันนี้มีปัญหา
อืมๆ
แล้วจะมีปัญหาตอนที่เราเริ่มเก็บข้อมูลที่เขาเรียกว่าเก็บข้อมูลไม่ได้เยอะมากแล้วเราอาจจะเก็บ dimension ของข้อมูลไม่ครอบคลุม แต่พอยิ่งเราทำไปเรื่อยๆ data เรายิ่งใหญ่
อืม
พอ trace กลับมาว่า ขาด dimension นี้โอ้ทีนี้คือย้อนกลับมาเขาเรียกว่าทำ
อืม
data cleansing กันใหม่เนี่ย
อือๆๆ
ใช้เวลาอีกพอสมควร ซึ่งนั้นเป็น pain point ที่เป็น pain point หลักๆเลยสำหรับการทำเรื่องของ
อืม
net zero
ย้ำอีกครั้งก็คือ GAIA ZERO ไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่เป็น solution ที่ครอบคลุมแบบโอ้โฮฟังแล้วคือทุกมิติขององค์กรเลยอะ อืม
นะครับอย่างเท่าเทียมกันที่จะไปถึง Net Zero ในปี 2050 ไม่ใช่แค่ปตท.
อืม
มันถึง ทุกบริษัทนะครับในเมืองไทยต้องสามารถที่จะเข้าไปแข่งขันได้ในเวที Net Zero